อยากเปลี่ยนตารางแบบนี้ ตารางแบบนี้คือตารางที่มีข้อมูลของเดือนเรียงที่คอลัมน์ อยากจะกลับตารางให้กลายเป็นเรียงรายเดือนลงแบบนี้ และเอามูลค่าทั้งหมดวางลงข้างล่าง เพื่อที่เราจะข้อมูลไปวิเคราะห์ในรูปแบบของ pivot table ต่อไป ทำยังไงมาดูกันเลยครับ เริ่มเลย เปิด Excel ใหม่ขึ้นมา หนึ่ง Excel จากนั้นก็ไปเมนู Data Get Data แล้วก็เลือก From File Browse ไปหาไฟล์ที่เราเก็บไว้ชื่อ unpivot สาม กด Import Power Query ก็จะดึง Data เข้ามาให้เราคลิกชีตที่ชื่อ unpivot งานของเรา กด Transform นี่ก็เป็น Data ของเราจะสังเกตว่าคอลัมน์ของ Data เรียงไปแบบนี้ แล้วก็มีคอลัมน์ของ Value เป็นเดือนมกราจนถึงเดือนกรกฎาคม เราอยากจะปรับตารางนี้โดยอยากให้เดือนเรียงลงมาในแนวตั้ง แล้วก็เอา value ไปไว้ที่ทางขวาของคอลัมน์นั้นทำง่ายๆใน Power Query ด้วยการคลิกคอลัมน์ที่เราต้องการจะดึงมาลงให้เป็นแนวตั้ง คลิกเลือกทั้งหมด เจ็ด คอลัมน์ จากนั้นไปเมนู Transform ไปเมนูชื่อ Unpivot เราจะ Unpivot คอลัมน์ทั้ง เจ็ด คอลัมน์นี้ให้ลงเป็นแนวตั้ง มาแล้วก็ใช้ Unpivot ได้เลยจบเพียงเท่านี้ข้อมูลของเราก็จะถูกเรียงลงมาในแนวตั้งอย่างรวดเร็ว จากนั้นเราก็เปลี่ยนชื่อ อันนี้ก็เป็นชื่อ month M O N T H month จากนั้นตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น amount มูลค่าเงิน A M O U N T amount ทุกอย่างเรียบร้อย งานง่าย เรียบร้อยอย่างรวดเร็ว เราก็ close and load ออกไปแบบนี้ จากนั้นเราก็จะสามารถเอาข้อมูลนี้ไปเข้าใน pivot table อย่างรวดเร็วด้วยการ insert pivot table แล้วก็กดโอเค เราจะได้ pivot table เราจะวิเคราะห์ข้อมูลว่าแล้วเราก็อยากดูข้อมูลราย area ก็ดึงข้อมูล area ลงมา จากนั้นเราก็ดูมูลค่าเงินว่าแต่ละ area ขายได้เท่าไหร่ คลิกขวา format number แล้วก็เลือกเป็น number format รูปแบบนี้ อยากจะดูข้อมูลเรียงแยกเดือนก็ดึงมันวางตรงคอลัมน์แบบนี้ได้ grand total ออกมาด้วย จะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนข้อมูลจากข้อมูลที่เป็นลักษณะแบบนี้ที่เป็น crosstab ให้เป็นข้อมูลแบบฐานข้อมูล เราสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการใช้เมนูของ Power Query เพียงแค่ สิบ วินาที เราก็จะได้งานอย่างที่เราต้องการเพื่อให้ได้ข้อมูลในรูปแบบที่เหมาะสม เพื่อจะไปวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเครื่องมือต่างๆของ Excel ต่อไปได้อย่างรวดเร็ว หวังว่าเทคนิคนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องทำงานกับ Data ขนาดใหญ่นะครับ อย่าลืมนะครับ Smart Excel for Better Life เก่ง Excel เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ แล้วพบกันในคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีครับ